มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นานๆจะเห็นแอฟทักษอรกับโหมดหึงเบาๆ เล่นเอานนกุลไปไม่เป็นเลยค่ะ ถือเป็นคู่รักต่างวัยที่หวานพอดีแล้วก็น่ารักมากๆสำหรับคู่ของแอฟทักษอร กับหวานใจรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์นะคะ ล่าสุดแฟนๆยังได้เห็นซีนของแอฟทักษอรแอบหวงแอบหึงนนกุลค่ะ จากการนั่งไลฟ์ด้วยกัน และก่อนจะปิดไลฟ์นั้นแอฟได้ถามนนกุลว่าจะไป outing หรือเปล่า ต้องบอกว่าเป็นประโยคที่ทำเอานนกุลถึงกับยิ้มยิ้มนะคะ พร้อมกับตอบว่าไปถ้าเพื่อนๆไป และให้เหตุผลอีกหลากหลายค่ะ ซึ่งแฟนๆฟังแล้วต่างแซวแอฟทักษอรยกใหญ่ว่านี่แหละอาการหึง หึงสะกดแบบนี้แอฟหึงฉ่ำมาก ต้องบอกว่าเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆนะคะ พร้อมกับอยากส่งให้เจ้าตัวได้รู้เลยค่ะ นานๆจะเห็นแอฟทักษอรกับโหมดหึงเบาๆเล่นเอานนกุลไปไม่เป็น ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ